อีลา วันนี้วันเกิดย่านุ
ค่ะ
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday ฮูฮู
Happy birthday
Happy heart Hey Happy heart Hey Happy heart
โอ้ยดังแมบเว้ย
Hey ฮูฮู
Happy birthday to you Happy birthday to you
งะงะ
Happy birthday Happy birthday ห่วยห้วน
Happy birthday
ห่วยห้วนนะ
เธอ
ฮะ
ฉันเขิน
โอ้ย
ผู้ชายถือเค้กมาให้
โอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ย มึงสิไปเขินผู้ใส่สื่อเค้กให้เสียแตกยังกูเป็นผู้ซื้อ
เออ
เขาเป็นผู้ถือออกมา
เออ
เออ
อีหลีติลิโอ มึงก็บ่ซื้อกูจักก่อนเนี่ยบอกเขายังไง เงินเงินป้าด
เป่าของมันสิละลายเหมือนแล้วนะ
เฮ็ดท่าผิดเมื่อกี้ไม่รู้ล่ะเฮ็ดท่าผิดเมื่อกี้ไม่ดู
ฮะ
เฮ้ย วันผัวไส้ไปตีกอบ
สู หนาก็เสียฟ้ามมาดิครับเป็นกระเทย เอาเป่าเค้กถอแม่ เป่าก้อนจังอวยเออ เอา พี่เอาพี่กับมี่เป่าน้ำลูกไส้บัดนี้ของลูกไส้
เอาคือคือหลายแท้
หลายตัวเนาะ บ่ดับเอาไหม อ่ะ ครับอ่ะ
ขอโทษกูนอตเตือนไหม
ทำไมย่าเป่าเหมือนคนไม่มีแหงเลยคะ
อ่ะ เป่าอีก
ขอบคุณเค้กจากแม่พลอยครับอันนี้จากใคร
ครับ
จากแม่เต้ฮ่องกงครับขอบคุณทีมเถิงนะครับ
ครับ
อย่าฝ่าวเด้อมื้อนี้ข่อยว่าข่อยบ่รับงานในมื้อเจ้าบังคับข่อยรับเด้อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับบักหลามื่นตาเนี่ยลูก ผมมันตาตีบ ขอบคุณครับ เออโอ้ย คือดีแท้
มามามัดขึ้นสูงเด้อ อย่าอย่าคนบ่เห็นปะนะ
คือผ่าออมเล็กหน่อยเนาะ ขอบคุณพี่ด้านะครับ
แม่อ้อยครับ
กลุ่มเร็วดิ ฮะ ขอบคุณ แม่อ้อยออสเตรเลียนะครับ ไปอีกแล้วบัดนี้
ลิโอ
แม่เต้จิราพรครับ
ละเขาก็สร้างบ่เกิดเมื่อนี้พร้อมเพิ่นเนี่ยเนาะ
โอ้กูติกูอยากเกิดปีละสามเทียดิ ขอบคุณบ้านฮักบอสน้อย ด้วยนะครับ
เอาใจเย็นครับพี่น้องแป๊บนึงแถมเวลาหอดเจ็ดโมงเช้าพุ่นละ
บอสน้อยเนี่ย บ้านฮักบอสโน บ้านฮักบอสโน มิตรเนาะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณบ้านนางฟ้านะครับ
ของขวัญชิ้นพิเศษนะครับขอบคุณแม่พลอยนะครับคุณแม่บุญธรรมของบอสนกนะครับที่
เป็นตะเกิดได้แล้วเนาะ
ซื้อแหวนวงนี้ ให้น้องอาอายนะครับ
ป้า
หยอกเอามือมาที่สวมให้แม่แยกอย่างไรตะปูไส้สวมแหวนอะไรให้ลูกสวมน้ำเนี่ยเอานิ้วใด
นิ้วโป้
เดี๋ยว เอานิ้วซี่มา
ซี่ โอ้
นั่นละซี่เปลี่ยนซี่ไตได้แม่เอ้ย
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแหวนนะครับแหวนไปก่อน
แหวนแม่พลอยครับ
แหวนแม่พลอยนะครับขอบคุณมาลัยทุกบาทนะครับแล้วก็ขอบคุณเค้กแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับที่ส่งมาทาง Facebook นะครับทางขอความทางไลน์นะครับขอบคุณสุขุทุกคนครับตอนนี้อายุกับ สามสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวไม่ใช่เจ็ดสิบสาม
สามสิบเจ็ดลูก
เจ็ดสิบสาม
เอาแม่
โอ้ใจเป็น ฮะ
ปานนั่นเลยติ
อืม
มาโถ
อายุกับสามสิบเจ็ดปีแล้วก็นี่ก็หลายคือเก่าครับ
ครับ
เมื่อใดที่ภาคกูเศร้าเป็นนี่ขอลอง
โอเคครับแม่ของขวัญบอสนกวันนี้แม่รู้ไหมว่าอะไร
ครับขอบคุณหลายๆอะไรครับ
ที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์
ครับ
คือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของบอสนุนะครับนกพงศกรขอมอบรายได้ไลฟ์สดทั้งหมดในไลฟ์นี้ให้เป็นของขวัญแม่นุนะครับ
ขอบคุณครับ
ประมาณสามแสนเจ็ดนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมสั่งเพจมาขึ้นกูเด้อ เอา
กูกะติสั่งกูสั่งไปแล้วลืมบอก
บอส นี่ ครับผมวันนี้นะครับคณะกรรมการการจัดงานนะครับร่วมกับหมอลำเสียงวิหคอย่างให้พี่น้องมีส่วนร่วมในการทำบุญครับก็เลยเสียทีมงานพระเอกของเฮาออกไปบอกบุญพี่น้องฮอดหมองฮอดทีพี่น้องครับขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อถ้าหากน้องๆนะครับผมได้ย่างไปเหยียบศาสตร์เหยียบร่องเท้าพี่น้องเอื้อนเอาลูกเอาเต้าครับออกไปบอกบุญพี่น้องครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรบอสนกบอสนูตั้งต้นผ้าป้าไว้ให้พี่น้อง
ครับ ครับ
สองพัน บาทนอกนั้นพี่น้องต่อยอดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อบัก
อนุโมทนาสาธุ
แมน
ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีผู้เห็นโตเพราะมันเป็นน้ำถ้ำบ่อาจมองเห็นได้คือจากลมหายใจเฮาบ่มองเห็นได้เศร้าหันใจได้บ่เศร้าเมื่อใดบอกว่าตายคอรอบุญนั่นกระดังกันฉะนั้นแล้วมื้อนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขออนุญาตเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องเด้อครับเด้อนะครับเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับเฮ็ดบุญร่วมท่านนะครับน้ำกันนะครับให้พี่น้องได้ร่วมบุญนะครับใส่นิดใส่หน่อยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นบุญคือกันนะครับมีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายบ่มีจักบาทพี่น้องก็เอาสอยเอาแหวนนะครับเด้อยัดลงใส่ขันในเขาก็ได้ครับ และที่สำคัญครับขันผู้ใดบ่ได้เอาเงินมาบ่ต้องมีขออ้างนะครับเขามี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับเด้อ รวมทำบุญในเบิร์ดเลยครับแล้วก็นะครับพี่น้องนะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆลูกหลานยางลงไปแล้วนะครับอย่าเทเหล่าให้มันกินนะครับเด้อขอลองครับให้มันเทกินเองครับผม มุเจ้าเท่หน่อยนะความหมายฮะ
แม่ มีใครบ้างน้องอาย
น้องอาย
อ๋อเริ่มต้นจากลุงเขตศิลสิทธิ์ค่ะ แล้วก็ ลุงแม็กซ์สุริยาค่ะแล้วก็พ่อ โอ๊ตฉลองไซค่ะแล้ว
ฉลองชัย
ฉลองชัยแล้วก็พี่เอ็กต้าค่ะลุงเสกค่ะ
พี่เวฟ
โอ้ยหนูหนูเบิ่งว่าท่านยาของยางไว้ไร
เนี่ยพี่กองไปหมดแล้ว
แล้วก็แม่ใหญ่ยูเรียค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งนี้ล่ะลูก
พี่ดนธนาดลค่ะ
พี่ลีโอ
ลุงลีโอ
ใครอีก
แล้วก็พี่เบสค่ะ
พี่เบส นี่
แล้วก็พี่เบิร์ตนครินทร์ค่ะพ่อ
พี่น้อง ครับ
แอดมิน
มันคล้ายวันเกิดของบอสนุนะครับนกพงศกรขอมอบรายได้ไลฟ์สดทั้งหมดในไลฟ์นี้ให้เป็นของขวัญแม่นุนะครับ
ขอบคุณครับ
ประมาณสามแสนเจ็ดนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมสั่งเพจมาขึ้นกูเด้อ